เอาเรื่องการบ้านการเมืองก่อนเมื่อวานนี้เห็นก็เสี่ยเฉลิมหรืออาเหลิมก็ออกมาฟาดงวงฟาดงาทักษิณชินวัตรเพื่อนเก่า นะทำนองว่า เมื่อไหร่จะขับกูออกจากพรรคเพื่อไทยเสียที นะครับ แหล่งข่าวพรรคเพื่อไทยที่ผมได้ทราบมาเขาคงไม่ขับเฉลิมออกจากพรรคหรอก นะคนในพรรคเพื่อไทยเขาบอกว่าเฉลิมไม่ได้ฉลาดคนเดียวเพื่อไทยก็ฉลาด ถ้าขับเฉลิมออกไปก็เฉลิมก็มีตำแหน่งสสปาร์ตี้ลิสต์นะแล้วก็ไปอยู่กับลุงป้อมได้สบายเลย ลุงป้อมไม่ต้องลงทุนเลยก็ได้สสเพิ่มอีกคนชื่อเฉลิมอยู่บำรุง นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ขับใครอาเหลิมออกไปหรอกนะ ขับไปก็โง่นะครับตอนนี้ก็ยังสังกัดเพื่อไทยแล้วก็ยังเป็นสสของเพื่อไทยอยู่นะขับออกไปก็เสียสสไปหนึ่งคนเขาไม่ขับหรอกครับ นะมันไม่ใช่อย่างที่เราเห็นนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ว่าทำไมเขาถึงไม่ขับ ก็เสียสสไปดิสสก็จะไปอยู่กับตาป้อมเลย นะครับลุงป้อม นะครับเวลาการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์เฉลิมกับทักษิณพอหมดประโยชน์กันก็ไปไง ก็ตัวใครตัวมันนะวันอยู่บำรุงก็โดนบีบออกไปแล้ว ก็ต้องไปอยู่กับตาป้อมอยู่ลุงป้อม นะครับธรรมดาครับการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ไม่มีอะไร มันไม่มีเรื่องประเทศชาติไปเกี่ยวข้องอะไรก็แค่นั้นนะทุกคนก็แล้วแต่ถ้าอยู่ที่เดิมไม่ก้าวหน้า มันก็ต้องไปที่อื่นก็แค่นั้นเอง นะครับเรื่องเฉลิมกับเรื่องทักษิณก็ไม่มีอะไรเฉลิมก็บอกทักษิณเนี่ยคนแกล้งป่วย นะครับไม่ป่วยจริงแต่ไปนอนบนโรงพยาบาลก็แซะกันไปแซะกันมานะ แต่ผมเชื่อว่าคุณทักษิณคงจะไม่ตอบโต้คุณเฉลิมหรอก เพราะคุณทักษิณเนี่ยเป็นคนฉลาด นะเขาคงจะไปพูดในเรื่องที่เขาอยากพูดมากกว่าเช่นเขาจะทำอะไรหลังจาก22สิงหาเนี่ย พอเขาพ้นโทษความเป็นนักโทษก็จบได้ใบบริสุทธิ์จากเรือนจำมาตอนนี้เขาก็หาเสียงเต็มที่ ทำตัวเป็นนายกตัวจริงส่วนเศรษฐาก็เป็นนายกตัวสำรอง นะครับก็เป็นนายกตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญนั่นเอง ก็หลังจาก22สิงหาทักษิณก็เดินสายลงพื้นที่ทั่วประเทศไทยเท่าที่ผมทราบมาจากนักการเมืองนะ ประเทศไทยแม่งก็เป็นอย่างนั้นเนี่ย นะครับสุดท้ายก็บอกมาเลี้ยงหลานไม่ใช่ละครับก็มาเลี้ยงลูกพรรคเพื่อไทยนี่แหละก็ลงมาเล่นการเมือง คนอย่างคุณทักษิณเนี่ย นะครับเวลาเขาพูดอะไรต่างๆเขาต้องรู้ว่าสถานการณ์แบบนั้นเขาหนีคดีเขาอยากกลับประเทศเขาก็ยังพูดให้คนในประเทศ นะครับเข้าใจว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเพื่อเลี้ยงหลานจริงๆไม่ใช่หรอกเขาเป็นคนที่ชอบการเมืองเสพติดกับอำนาจเพราะนั้นกลับมาไม่มีทางเราคนแบบนี้จะมาเลี้ยงหลานถึงแม้75ก็กลับมาก็ดูแลพรรคเพื่อไทยก็เป็นเจ้าของพรรคตัวจริง นะลงทุนทุกอย่าง นะครับเพราะนั้นก็ดูว่าหลัง22สิงหาเนี่ยเขาก็คงจะมาลัน พรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยอย่างเต็มที่ก็คือเป็นเจ้าของพรรคตัวจริงนายกตัวจริง ก็สงสารคุณเศรษฐา นายกตัวสำรองอำนาจก็ไม่ค่อยมี นะธรรมดาครับอยากเป็นนายก อาศัยใบบุญชินวัตรมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ นะมันก็เหมือนกับหุ่นเชิดอะไรต่างๆก็ต้องทำใจนะครับ เรื่องต่อมาก็เงินดิจิตอลเนี่ยเห็นก็บอกว่าเนี่ยเริ่มใช้เริ่มอะไรกันแล้วจะเริ่มเนี่ยนะก็ดูกันนะครับว่า พายุหมุนจริงไหม พายุหมุน1รอบ2รอบ3รอบ4รอบพายุหมุน4รอบเนี่ยมันจะหมุนจริงไหม หมุนไปหมุนมาเนี่ยเงินทอง500,000 ล้าน400,000 กว่าเนี่ยเงินภาษีเนี่ยจะไปตกอยู่กับเจ้าสัวหรือไม่อย่างไรพี่น้องประชาชนก็ดูนะ แต่ผมคิดว่าเงินทั้งหมดเนี่ยจะกลับไปอยู่ที่เจ้าสัวหรือเปล่า นะ 4-5 แสนล้านเนี่ยกระตุ้นยอดขายให้กับ นะเจ้าสัวหรือเปล่า พี่น้องว่าไง นะเพราะเราก็ต้องไปซื้อไปจับไปจ่ายอะไรต่างๆเงินทั้งหมดก็จะไปกระตุ้นยอดขายให้เจ้าสัวใช่หรือไม่ พี่น้องว่าไงหรือว่าเงินพวกนี้ <coughs> จะไปกระตุ้นการบริโภค แล้วมันจะหมุน4รอบจริงไหม นะครับนะหลายๆคนก็มองว่ามันเป็นการกระตุ้นยอดขายให้กับเจ้าสัวหรือเปล่าหลายๆคนก็มองว่าการใช้เงินนั้นไม่คุ้มค่า เงิน500,000 บาทเนี่ย500,000 ล้านเนี่ยน่าจะไปทำอะไรอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ไหม ประเทศเราก็เป็นประเทศที่มีหนี้สินเยอะอยู่ ทำไมไม่เอาเงินที่มีจำกัดไปใช้อย่างอื่นการเอาเงินมาแจกเนี่ยก็ไปเบียดเบียนงบประมาณฉุกเฉินงบประมาณอื่นๆที่มันไม่จำเป็นหรือไม่อย่างไร ทำให้ประเทศเราไม่มีงบในการพัฒนาหรือไม่ นะครับบางคนก็บอกแจกแล้วดีแล้วกูกำลังบากเลย กูอยากได้คนละหมื่น <coughs> พอได้เสร็จแล้วกูจะเลือกเพื่อไทยหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ก็ว่ากันไปนะครับเราก็ดู นะครับผู้นำประเทศเนี่ยถ้าเราเลือกคนไม่ดีเลือกพวกประชานิยม นะครับเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับยุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจตกต่ำที่สุด การแก้ปัญหาเศรษฐกิจของรัฐบาลก็ยังไม่มีอะไรที่ เป็นชิ้นเป็นอัน <coughs> อะไรที่โม้ไว้ตอนหาเสียงยังทำอะไรไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวก็ดูกันนะครับว่าบ้านเมืองจะเป็นยังไงนะครับ นะ <coughs> เมื่อเช้าดูข่าวที่เกี่ยวกับ ชาวบ้านนะครับมีผู้หญิงขับรถมานะครับแล้วก็ไปชนรถของผู้หญิงอีกคนหนึ่ง นะครับผู้หญิงคนที่โดนชนก็เลยบอกให้ผู้หญิงคนนี้จอดมาคุยกันก่อนไม่นะครับก็ไม่ยอมจอดนะครับก็เลยกระโดดไปอยู่ที่ฝากระโปรง ผู้หญิงคนนั้นก็ขับไปทั้งๆที่มีผู้หญิงอีกคนเนี่ย เกาะฝากระโปรงอยู่ครับหนีไปเรื่อยมอเตอร์ไซค์ก็ไล่ตามก็หนีไปครับเขาเรียกว่าชนแล้วหนีฮะ สังคมไทยนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับขับรถชนคนอื่นปุ๊บก็ต้องชิดซ้ายแล้วก็ มาช่วยเหลือแจ้งเจ้าที่นะครับแต่กลับขับรถหนีครับ นะและผู้หญิงที่โดนชนก็ใจถึงนะเกาะเป็นเกาะฝากระโปรงอยู่นั่นนะครับ นี่แหละครับสังคมไทยฮะ นะครับทำไมมันไม่รู้สิทธิ์รู้หน้าที่กันเลยอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าสังคมเราเป็นอย่างนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ว่าไปหลอกลวง <coughs> เกี่ยวกับเรื่องใบขับขี่ ไปนั่งรอใบขับขี่ไปเจอมิจฉาชีพ มีบัตรลัดคิว ให้ทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆกลายเป็นเสียเงินเสียทองไปอีกมิจฉาชีพนะ สมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะ อย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนง่ายอย่าใจง่ายอย่ามักง่ายพี่เดพูดประจำนะ อย่าเชื่อคนง่ายอย่ามักง่าย นะไปทำใบขับขี่ไม่ต้องสอบไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรมันไม่มีหรอกครับมีแต่ใบขับขี่ปลอม นะครับก็โอนเงินโอนทองเข้าไปเสียเงินเสียทองกันไป นะอย่าโอนง่าย อย่ามักง่ายทำอะไรก็ทำตามกฎกติกามารยาทอย่าลัดคิว นะครับก็เสียเงินเสียทองไปเมื่อเช้าดูข่าว นะมิจฉาชีพมีทุกวัน นะครับฟังพี่เดแล้วเนี่ยมีเวลาก็จะมาไลฟ์สดให้ความรู้หายไปวันสองวันเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะขึ้นศาล งานมันเยอะหน่อยนี่ก็ขึ้นศาลแต่ยังรัก FC ก็มาให้ความรู้กันหน่อยยามเช้า นะครับ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องพวกคดีความไม่คืบหน้า นะครับของเอกสายไหมต้องรอดบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะครับ นะเกี่ยวกับเรื่องคดีความไม่คืบหน้าเนี่ยมันเยอะ นะคดีมันเยอะตำรวจก็น้อย นะครับนะก็เพราะนั้นก็ทำไม่ทันคดีเสียต้นตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยมือปืน ก็เดี๋ยวผมว่าจะทำหนังสือสอบถามไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหน่อยว่า นะครับ ว่าคดีทำไมไม่คืบหน้าคนร้ายยังจับไม่ได้ ก็เนี่ยก็อยากจะสอบถามนะหลายๆคดีที่มันไม่คืบหน้ามันก็เยอะ นะตำรวจมีน้อยหรือเปล่าหรือว่าตำรวจไปทำอะไรอย่างอื่น นะครับเยอะแยะมากมายต้องร้องเรียนผ่านสื่อผ่านอะไรต่างๆเพราะว่าความไม่คืบหน้าของคดี นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องไปดูแลหน่อยนะครับ งานไหนไม่ใช่หน้าที่ตำรวจอย่าไปทำเลยเอาเฉพาะสืบสวนจับกุมดีกว่า นะครับ นะ นะฮะก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ แล้วก็มีคดีอะไรกันนะ คดีพระนะพระท้าต่อยก็มีพระเมาเหล้าก็มีพระเสพยาก็มีโอ้ยาเสพติดนี่ไปทั่วนะ ยาเสพติดเนี่ยรัฐบาลต้องเร่งแก้ด่วน เพราะถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของสังคมเลยเรื่องยาเสพติดเนี่ย เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดชื่นชอบกดแชร์ด้วย นะ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวขอดูนะครับดูข่าวดูอะไรสักนิดหน่อย นะครับ มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ ดูมีข่าวสารอะไรบ้างเนี่ยสักครู่นะครับ นะครับชุมนุมประท้วง4 เดือนไม่ได้เงินลำบากฮะ นายจ้างแย่ลูกจ้างก็เรียบร้อยเศรษฐกิจมันหนักรัฐบาลแม่ก็บอกว่าดี นะครับอันนี้ก็เหตุเกิดที่ศรีราชาชลบุรีครับเนี่ยครับ นะก็เนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงครับปกติแล้วเวลาถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงเนี่ย ก็คือค่าจ้างเนี่ยต้องร้องที่พนักงานตรวจแรงงาน นะ FC จำไว้นะพนักงานตรวจแรงงานใกล้บ้านท่านใกล้ที่ทำงานตรงไหนก็ได้ไปร้องเลย นะถ้าไม่รู้จะไปที่ไหนก็ไปถามที่ศาลากลางอำเภอเขารู้หมดเนี่ย นะครับนะไปร้องที่นั่นเลยการไม่จ่ายค่าจ้างต้องมีโทษจำคุก6 เดือนตามมาตรา144พรบคุ้มครองแรงงาน นะครับจำคุก6 เดือนนะครับ เนี่ยนะ worker need salary not promise ต้องการเงินเดือนไม่ต้องการคำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายอ๋อนี่เขียนเป็นภาษาฝรั่งเลยนะ worker need salary not promise นะครับ นะก็คือต้องการเงินเดือนเนี่ยไม่ได้ต้องการคำมั่นสัญญาว่าจะจ่ายเงินไม่จ่ายจะเอาแต่งาน no pay no work ไม่จ่ายไม่ทำ นะครับก็สงสารนะครับเพราะลูกจ้างนะเขามีรายได้ทางเดียวคือค่าจ้าง นะครับนี่ก็น่าสงสารนะครับเนี่ย มันลำบากกันเลยนะจะทำไงเนี่ยกระทรวงแรงงานทำไง ฮะโอ้โหเดือดดูเดือดร้อนกันหนักอะนะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับคนงานจำนวนมากถือป้ายประท้วงกันแสดงก็แม่งหนักแล้ว เนี่ยรวมกันทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย200 คน นะครับ นี่ก็คือปัญหาโลกแตกกันรัฐบาลไปไงไปยืนถ่ายรูปสักหน่อยรัฐมนตรี ประเทศไทยเราเนี่ยพอมีเรื่องมีราวแม่งก็ไปยืนถ่ายรูปพอถ่ายรูปเสร็จก็เอาเรียบร้อยกลับนะเรียบร้อย แต่ปัญหาแม่งแก้ไม่แก้หรอกเมืองไทยแม่งเป็นอย่างนี้แล้วสร้างภาพ นะ นะวันๆไม่ต้องมาแล้วมาดูอะไรนายกวันลงพื้นที่ลงพื้นที่แม่พอลงพื้นที่นี่เป็นไงปัญหาหายแล้ว ปราบยาเสพติดลงพื้นที่ปุ๊บเป็นไงยาหมดเลยไง นะครับก็อยากจะไอเรื่องสร้างภาพเนี่ยพวกรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยผมว่าแม่งพอได้แล้ว นะ นะจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับนะพี่เดมาก็ต้องการจุดไฟจุดประกายให้สังคมแม่งฉลาด นะไม่ใช่ไปเชื่อไอ้พวกนักการเมืองข้าราชการบางคน วันๆแม่งจะสร้างแต่ภาพออกแต่ทีวีอะไรต่างเงี้ย นะมึงต้องทำจริงอะไรจริง นะครับ อุ้งอิงลบเฉลิมออกจากกลุ่มไลน์สสพรรคเพื่อไทยหลังท้าเพื่อไทยขับออกประกาศเป็นอิสระเตรียมอภิปรายรัฐบาลอ๋อก็ธรรมดา เฉลิมออกมาด่าเพื่อไทย ด่าพ่อเขาด้วยอะไรด้วย เขาก็ต้องลบออกไปใครแม่งจะให้อยู่แล้วครับธรรมดา นะอุ้งอิงกับลูกสาวของพี่เหลี่ยมครับ นะคุณหนูก็เลยต้องไปไง ต้องดีดออกจากกลุ่มไปอ่ะจุกรูก็เป็นเรื่องธรรมดา หมดประโยชน์ก็เฉดหัวส่งก็แค่นั้นเองเฉลิมเตรียมอภิปราย นะครับแถลงเปิดใจบ้านริมคลอง นะท้าให้ขับไล่เขาไม่ไล่ละจ้า ไล่ไปก็โง่ดิ นะฉลาดพอกันทั้งเฉลิมทั้ง เพื่อไทยนะครับนะว่ากันไปครับ คนเราพอหมดประโยชน์แม่ก็ต้องด่ากันก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก นะ เฉลิมตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอมีบั้นปลายชีวิต ไม่ขอมีบั้นปลายชีวิตร่วมทักษิณ นะสมัยก่อนนี่ก็เก่งอย่างนั้นดีอย่างนี้อะไรต่างพอแม่งหมดประโยชน์กันต่างคนต่างไม่มีประโยชน์ซึ่งกันและกันก็เป็นไง ไม่ขอมีบั้นปลายชีวิตร่วมกัน ท้าคนเคยนอนโรงพยาบาลดีเบตบอกเพื่อไทยไล่ผมทีจะได้ไปหาพรรคใหม่อยู่ ทำนายอนาคตรัฐบาลนี้เจ๊งแน่นอนโอ้โห สมัยก่อนแม่งจะแหกตูดดมกันนะนะ แหกดากดมแล้วพี่แหกตูดเลยดมดากกันเลยเดี๋ยวนี้เป็นไงเนี่ย ด่ากันยับ นี่แหละครับก็เรียกว่าการเมือง นะการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ หมดประโยชน์มันก็ต่างคนต่างก็เป็นหมากันไปนะ เจ๊งแน่นอนดิจิตอลวอลเล็ตต้องมีคนถูกดำเนินคดีอ้าวขู่อีกครับ ขู่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องมีคนถูกดำเนินคดี ธรรมดาครับ คนเราแม่งหมดประโยชน์มันก็พูดกันตรงกันข้ามธรรมดา ดูแล้วก็เหมือนละครน่ะการเมืองอ่ะ ผมเห็นพวกนักการเมืองพูดในแม่งผมเนี่ยนะ ดูเหมือนละครอ่ะผมไม่ค่อยเชื่อแม่งจะเป็นเรื่องจริงแต่นี่ตรงนะ นะครับ นี่อะไรครับเนี่ย ตำรวจไซเบอร์บุกรวบหนุ่มใหญ่วัย51ใช้โปรไฟล์น้องหมีเนย หลอกเด็ก12ไปถ่ายคลิปโป๊ เริ่มติดต่อผ่านเกมออนไลน์ดังก่อนลวงให้คุยแชทแล้วล่อลวงให้เด็กถ่ายคลิป ผู้ต้องหารับใช้รูปโปรไฟล์และชื่อไลน์ น้องหมีเนยเพื่อให้เข้าถึงเด็ก ได้ง่ายล่าสุดพบเหยื่อเยาวชนโดนหลอกแล้ว5ราย นะครับนี่ก็ไซเบอร์เขาจับนะน่ากลัวนะ โอ้โหน่ากลัวนะไอ้พวกนี้มันเป็นพวกเลวระยำหมาเลยไง นะครับเป็นพวกเลวระยำที่ว่ามันแย่นะ ใช้น้องหมีเนยมาหลอกเด็ก12ไปถ่ายคลิปโป๊ขายอะไรเนี่ย พวกนี้ต้องเอาไป ประหารชีวิตนะ ติดคุกนานๆหน่อยอย่าให้ประกันตัวเลย เรื่องราวนี้ก็มาจากไหนแถวท้องที่สภ.เมืองจันทบุรีกับไซเบอร์นะครับ ต้องเอาให้หนักนะผลพวกนี้นะ เนี่ยฝากผู้ปกครองให้ใช้ความระมัดระวังบุตรหลานด้วยในการใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยบอกเขาอย่าไปดูอะไรเยอะมาดูเนี่ยพี่เดเนี่ย ให้ความรู้ทุกวัน รายการเตือนภัยเตือนอะไรต่างๆทุกวันเนี่ยรายการพี่เดเนี่ยให้ความรู้ นะความรู้คู่คุณธรรมทุกคนนะ เนี่ยไปหลงเชื่อคนแปลกหน้า จนนำไปสู่การตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมทาง เทคโนโลยีได้ เนี่ยรูปโปรไฟล์ใช้สื่อการ์ตูนที่เป็นกระแสอะไรเงี้ย คนแปลกหน้าอย่าคุยให้ระวังบุตรหลานอันนี้ท่านพลตำรวจโทวรรัตน์ นะครับนะ ผู้บัญชาการไซเบอร์นะเนี่ยให้คำแนะนำนะใครมีลูกมีหลานต้องคอยดันบอกว่าวันๆไม่ต้องไปดูหาแล้วมาดูพี่เดนี่ ความรู้แบบเต็มๆแชร์กันไปด้วย ทั้งแชร์ทั้งกดติดตามกดชื่นชอบอะไรทำอะไรได้ก็ทำ ข่าวต่อไปครับกรมประมงแจงไข่ปลาหมอคางดำอยู่นอกปาก อะไร พ่อปลาไม่เกิน1 ชั่วโมงยันไข่ปลาหมอคางดำไม่สามารถทนอยู่ในสภาพแห้งแล้งถึง2 เดือนแล้วกลับมาฟักเป็นตัว พร้อมแนะวิธีการขนส่งอย่างถูกต้องป้องกันการระบาดข้ามพื้นที่น่ากลัวนะเนี่ย ไอ้ปลาหมอคางดำอะไรเนี่ยไม่รู้ใครแม่งดันพิเรนเอาเข้ามาในประเทศ จะชิบหายกันหมดทั้งประเทศนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะ กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงกับไอ้เรื่องพวกนี้ นะครับ นะครับใกล้แล้วครับวันจะตัดสินยุบพรรคก้าวไกลนะครับ นะผมดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดแต่ก็ว่ากันไปก็ยังไงภาวนาให้รอดแล้วกัน แต่ดูแล้วก็แม่งก็จะรอดยากอ่ะก้าวไกล7 สิงหาเนี่ย สิริกัญญาลั่นไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ไม่ให้คะแนนรัฐบาลแถลงเงิน10,000 บาทดิจิตอลวอลเล็ต นะครับก็ว่ากันไปดูจะพายุหมุนมีจริงไหม นะครับเอาอีกข่าวหนึ่งศาลจำคุกอดีตสวกิติศักดิ์นำมวลชนบุกวัดบางคลานปิดกุฏิรักษาการเจ้าวาดปี61แต่ให้รอลงอาญา2 ปีคุมประพฤติ1 ปี ส่วนคดีนำชายฉกรรจ์ชุดดำบุกทำร้ายร่างกายพระสงฆ์ ไวยาวัจกรและคนงานปี66ศาลเลื่อนอ่านคำพิพากษาไป4 กันยา67สมัยแกเป็นสวในแก ใหญ่คับฟ้าเลย นะครับก็ทำอะไรไม่ได้พอหมดอำนาจปุ๊บก็ นะถูกดำเนินคดีแล้วก็รับสารภาพ นะครับ รับสารภาพคดีบุกรุกวัดเนี่ย นะก็จำคุกกันไป เท่าไหร่ล่ะ นะจำคุกกันไปแล้ว ว่ากันไปนะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะแค่นั้นแหละ มิจฉาชีพใช้ AI แอบอ้างเป็นสรยุทธ์ นะครับ นะแล้วก็ขายยาป้องกันโรคเบาหวาน นะเดี๋ยวนี้แม่ก็ทำมาทุกอย่างอ่ะ ถึงบอกอย่าเชื่อคนง่ายอย่าอะไรง่าย นะครับมิจฉาชีพใช้ทำเสียงแอบอ้างครับยี่ห้อนี้อย.ไทยเตือนหลายครั้งแล้ว กำลังบูตโพสหนัก ที่อะไรประเทศลาวหรือไง นะครับต้องระวังนะครับ ระวังนะครับไปซื้อของซื้ออะไรทางโซเชียลพวกนี้14 สิงหาศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยฟังคำพิพากษาคดีเศรษฐาตั้งพิชิต ว่าจะรอดไหมไม่รอดก็จบนะต้องเปลี่ยนนายก14 สิงหานะ จะรอดไหม ตั้งใครไม่ตั้งไปตั้งพิชิตเป็นรัฐมนตรี เคยโดนจำคุกคดีละเมิดหน้าศาลเคยโดนลบชื่อจากสภาทนาย นะครับ